สวัสดีครับแฟนๆทุกคนครับผมชาว Hello Asian Star Update ครับผมแล้วก็ 24 ครับผมสวัสดีครับผมโอมธิติวัฒน์ครับ
โอมนี่ก็คือมาแพรวประจำทุกปีอยู่แล
ครั้บครับผม
วเป็นขาประจำแต่ว่าวันนี้มาพร้อมกับ บ้านใหม่ GMM
ครับ อ๋อ
เป็นไงบ้างคะวันนี้เตรียมอะไรมา
ก็วันนี้มากับก๊วนครับผมก็เป็นแนวแบบว่าเหมือนชุดยีนมาหน่อยแต่ว่าเหมือนไม่อะไรกลุ่มนิดหน่อย
เออไม่ได้
<laughs>
ไม่เป็นไรตามสไตล์
ใช่นิดตามสไตล์ครับผมก็สนุกสนานครับวันนี้ก็มาร้องเพลงมาอะไรกันครับผมแล้วก็ได้เหมือนแพลว Charity ด้วยได้แบบว่าบริจาคให้กับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
เมื่อกี้ร้องเพลงอะไรให้แฟนๆฟังคะ
ถ้าที่คิดเหมือนกันครับเป็นเพลงที่แบบว่านะเป็นเพลงประจำอยู่แล้วที่เราร้องกับแฟนๆวันนี้ก็ดีใจที่ได้ร้องอีกครั้งหนึ่งครับผม
เป็นยังไงบ้างกับกิจกรรมวันนี้แพรวครบ 45 ปีแล้ว
ครับ โอ้โฮ Happy Birthday ครับก็ขอให้แพรวอยู่คู่คนไทยแล้วก็แบบแฟนๆทั่วโลกไปอย่างยาวนานนะครับผมก็เป็นสื่อที่แบบว่านะครับเรียกได้ว่าอยู่มายาวนานแล้วก็น่ารักกับเรามากๆนะครับผมใช่ครับ
ในฐานะบ้านหลังใหม่เป็นดาราหน้าใหม่ที่
ครับ
GMM
นะครับ
เป็นยังไงบ้าง
หน้าใหม่โอ้โฮดีใจครับก็น้องเพื่อนๆน้องๆแล้วก็แฟนๆให้การตอบรับที่ดีครับผมแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเป็นอีกโรงเรียนหนึ่งที่โอ้เราหมดสัญญาแล้วก็โอเคมาอีกที่หนึ่งแล้วก็ เรียกว่าเป็นโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่งครับ
ก็เรียกว่าแฟนๆก็เซอร์ไพรส์อยู่นะวันที่ประกาศว่า
ครับ
มา welcome โอมฐิติวัฒน์
โอ้โฮก็นิดหนึ่งครับเพราะว่าก็เก็บเป็นแบบยังไม่ได้พูดกับใครแต่ก็มีแบบ
นี่
อันนี้บ้างแบบเฮ้ยมีถามบ้างแต่เราก็อืมแป๊บหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับผมเดี๋ยว official ประกาศอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าต้องมีอะไรแบบว่ามีโปรเจกต์พิเศษอะไรเตรียมหรือเปล่าสำหรับการมา
ครับตอนนี้ก็เหมือนมี project หลายๆ project ที่กำลังแบบวาง plan อยู่ครับทางผู้ใหญ่แล้วก็รอ project ที่เหมาะสมนะครับผม
spoil ไม่ได้
ยัง spoil ยังไม่ได้เพราะว่าแต่มีละครที่กำลังจะ on อยู่ครับผม ก็ทางสังกัดต้นสังกัดเก่าใช่ครับทาง RS ไกรทองชาละวันครับผมฝากด้วยครับผม
ด้วยแต่ว่า ซีรีส์ปีนี้มีโอกาสได้ดูซีรีส์หรือผลงานอะไรของพี่โอมอีกไหม
โอ้โฮก็ เนี่ยครับกำลังตัดสินใจกันอยู่แล้วก็รอทางผู้ใหญ่แบบเคาะมาว่าจะเป็นแนวไหนหรือจะทำอะไรครับผมก็รู้สึกว่าเราก็ช่วงนี้เราก็พัฒนาตัวเองไปก่อนแล้วก็เข้ามาเป็นแบบน้องใหม่นะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวกับ
น้องใหม่ด้วย
พี่ๆ น้องใหม่น้องใหม่แบบเพิ่งเข้าอะครับเพิ่งเข้าใช่ใช่ครับ
ไม่แกะกล่อง เป็นยังไงบ้างคะได้แบบว่าเจอแบบว่าพี่น้องๆใหม่ๆเนาะ
จริงๆเนี่ยเราก็รู้จักบางคนอยู่แล้วแล้วก็ติดตามผลงานของหลายๆคนก็เรียกได้ว่าก็เหมือนแบบโอเคได้แบบ เจอเขาจริงๆแล้วก็งั้นเดี๋ยวเราก็ไป make friend อะไรกันแบบตามพี่ๆน้องๆนะครับผมใช่ใช่ครับ
ตอนนี้เริ่มสนิทกับใครบ้างแล้วเอ่ย
โอ๊ยจะว่าเขา
ใครเป็นพี่เลี้ยงใครเป็นพี่เลี้ยง
<chuckles> พี่เลี้ยงเหรอครับ
ใครเป็นพี่เลี้ยงเพื่อนเลี้ยงเพื่อนเลี้ยง
พี่เลี้ยง เพื่อนเลี้ยงยังไม่มีครับเดี๋ยวต้องเลี้ยงเพื่อนก่อน <laughs> มันยังไม่ถึงขนาดนั้นครับผม ก็สนิทกันไปเรื่อยๆแล้วว่าผมก็เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ พูดน้อยด้วยก็เดี๋ยวให้เพื่อนชวนคุยเอาใช่ใช่ครับ
ค่ะนอกจากซีรีส์เนาะคนอาจจะคิดถึงที่เราร้องเพลงด้วยมีหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ก็ตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่ครับฝึกไปเรื่อยๆเหมือนแบบพัฒนาทักษะเก็บชั่วโมงบินต่อไปเรื่อยๆว่าเฮ้ยเราเป็นคนชอบฟังเพลงอยู่แล้วเราก็ ร้องเพลงร้องจากใจให้แฟนๆฟังนะครับหวังว่าทุกคนจะรอฟังเพลงด้วยกันเดี๋ยวมีโอกาสก็จะทำเพลงครับผม
แล้วตอนนี้ช่วงนี้แบบว่าแฟนๆจะเจอโอมยังไงได้บ้างคะ
อ๋อก็เจอตามงานนี่แหละครับตามงาน <chuckles> หมายถึงว่าแล้วก็ตามแบบ IG หรือว่าอะไรแบบนี้ X ต่างๆโอก็จะพยายามจะอัปเดตให้ได้มากที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็หวังว่าแฟนๆก็จะ รักและเอ็นดูนะครับผม
ช่วงนี้เราก็แบบว่าเรียนรู้ว่าจะต้องปรับตัวอะไรยังไงบ้างไหม
โอ้โฮจริงๆก็ไม่ได้ถึงกับต้องปรับตัวอะไรมากแต่ก็ปรับตัวอยู่ครับผมรู้สึกว่ามันก็เป็นอีกแบบอีก community หนึ่งที่แบบว่าเฮ้ยเราก็ได้โตขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมอีกเป็นอีก chapter หนึ่งอะครับผม ใช่ครับ
ฝากอยากให้แฟนๆแบบว่าติดตามเรา
ก็ฝาก
ในอีกหลายๆบทบาท
ครับผมติดตามผมครับโอห์ม ฐิติวัฒน์ก็ติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มครับ X หรือว่า IG นะครับหรือว่า GMMTV Official ต่างๆนะครับก็ฝากด้วยครับผมเจอกันครับ